สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดี อำเภอแกลง จังหวัดระยองครับ คลิปนี้พาทุกท่านมาศึกษาเรียนรู้ด้านวัตถุมงคลร่วมกันครับ วัตถุมงคลในคลิปนี้นะครับ เป็นแหนบหลวงพ่อคร่ำ วัดวังหว้า อำเภอแกลง จังหวัดระยองครับ วัตถุมงคลชิ้นนั้นคือแหนบที่ผมนำเสนออยู่นี้ครับ เป็นลักษณะของแหนบขวางนะครับ โดยแหนบเป็นแหนบขวางแบบสั้นนะฮะ มีทั้งสั้นและยาวนะครับ ในคลิปนี้เป็นแหนบสั้นนะครับ โดยลักษณะตรงกลางนะครับ เป็นรูปครึ่งองค์ของหลวงปู่คร่ำ ยโสธโรนะครับ โดยระบุว่าหลวงพ่อคร่ำ วัดวังหว้านะครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างนะครับ ด้านตั้งของแหนบนะฮะ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ขออนุญาตกลับนิดนึง เป็นลักษณะของยันต์เฑาะว์นะครับ อยู่ตรงกลางเหรียญที่ติดกับแหนบนะครับ ครับ นี่คือแหนบสั้นขวางนะครับ หลวงปู่คร่ำ ยโสธโร วัดวังหว้า อำเภอแกลง จังหวัดระยองครับ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ